ดูกัน ตำ ซั่ว ทะเลค่ะทุกคน ไปค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมากินตำซั่วทะเลจ้า โอ้ยผม มาทุกคนบรรยากาศฝนตกปรอยๆค่ะทุกคนที่นี่ฝนตกนะ ตกตั้งแต่เช้าแล้ว มาทุกคน จะได้ยินเสียงนกเสียงกาหน่อยนะ <laughs> ตำซั่วขนมจีนเส้นเล็กมากดูทุกคนนี่มา